สวัสดีค่ะ มื้อนี้เหี่ยวข้วยแล้ว ต้มยำปลานิล ต้มส้มปลานิลใส่กับใบส้มมงบ้านเฮา มาเบิ่ง
โอ้ย เรื่องวันมาก่อน
ใส่เครื่องแล้วเด้อค่ะเด้อ นี่ปลานิลนะ ห้าตัวนะคะ
ไปอยู่ที่ราชบุรี สิงห์บุรี
แล้วก็
มันเป็นไฟแนนซ์ มันก็ไปหาเฮ็ดนั่น
นี่ใบส้มมงนะคะ ใบส้มมงบ้านเฮานะคะ อันนี้ใส่เกลือ ใส่ผงนัวแล้วเด้อค่ะ ปลานิลห้าตัวนะคะ
สมัยใหม่
นี่ เดี๋ยวถ่าให้น้ำเดือดจะข้าวนะคะ
โอ้ย อ้วนท้วนสมบูรณ์คักเนาะ
ถ้าน้ำเดือดแล้ว เฮาสิเอาปลา จั่งเอาปลาลงเด้อค่ะเด้อ เสร็จแล้ว
ใส่ละ เฮียไปใส่ละ เฮียเบี้ยนไปใส่ละ
เฮาเอาปลาลงจ้ะ
เอ้ย มาคุยเลย
ปลาลงเลยค่ะ
ตายห่า ตายห่า โอ้ย อย่างยืน
บ่ต้องคนนะคะเด้อ
สบายดีคือเก่าบ่ สบายดีคือเก่า ได้หลายเติบอยู่ตัวมั้ง เจ้ามันผ่านอยู่แล้วเนาะ เรียบอยู่
ใส่ลงไปเลยค่ะ ปลาห้าหกตัวนะคะ เรียบร้อย
ว่างก็ไปหาสิเบ็ดล่ะ แต่บ่เก่งคือเจ้าดอก โอ้ย ไปเว้าแท้ โอ้ย เด้อพี่ ข้อยบ่มีเวลาเลย ข้อยไปทำงานซุมื้อ แต่ว่าเมียข้อยอยู่โรงงานตลอด ข้อยทำงานมีมื้อนี้ต้องข้อยว่างงานมัน
เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่ใบส้มมง
ข้อยว่างแล้ว แต่ก็ฮู้อยู่ดอก
ใบส้มมง
บ่กล้าไปราชบุรีเลยเมื่อวานนี่ เออ มันไปซื้อรถซื้อลาอิหยังของมัน ข้อยบ่รู้ มันไปนั่นเนาะ
มันบ่ฮู้จัก
มันไป
มันบ่ฮู้จักหมู่เจ้านี่เลย
มันบ่ฮู้จักเนาะ
นี่แหละค่ะ นะคะ ใส่
อย่าไปแนะนำมัน
ใบส้มมงนะคะ โอ้ย จะพากันเว้าอิหยังกันเนาะ เท่มันนี่แหม
ซื้อ
เอาละค่ะ ส่ำนี้ละค่ะนะคะ ต้มส้มปลาใส่ใบส้มมงจ้า มาแซ่บๆ นำกันจ้า
ลูกพี่ก่อน